สวัสดีครับ ผมเอกฟรีดอมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม RoBlox Fish It นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปนั้น ผมจะดูอัปเดตก่อนนะ มีอะไรบ้าง ไอ้เกาะ Coral Update ก็คือเกาะที่เราในปะการังป่ะ มีปลาฉลามมาใหม่ 2 ตัวนะครับ เป็นระดับความลับนะครับผม แล้วก็ Monster Shark and อันนี้ชื่อปลาฉลามที่มาใหม่นะฮะ แล้วก็ 10 Fish Coral ก็คือในเกาะแนวปะการังมีปลามาใหม่ 10 ชนิดนะครับผม แล้วก็1 Two Stick ไอที่เราตี enchant หินน่ะมีปลามาใหม่ 1 ชนิดนะครับ แล้วก็ New F2P Slot Skin Energy Create มี skin มาใหม่ครับ 2 skin ปะเฮ้ย หรือว่าชื่อ skin วะ F2P Slot Skin เนี่ย แล้วก็ Small Cutscene มี cutscene เล็กๆ เวลาเราได้ปลาระดับสูงปะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ โอเคครับมาแล้วครับผมนี่ครับที่ผมเข้ามาดูนะ ก็มีกล่อง skin มาใหม่ครับผมนี่ เห็นว่า400,000 <laughs> อย่างแพง อย่างแพงเลยนี่ skin ผมสุ่มมาแล้ว ผมหมดไปล้านกว่า ผมได้ ไอ้นี่มา 63%เนี่ย แต่สวยมากเลยครับนี่สวยมากเลยเห็นป่ะนี่ skin สวยนะดูตอนเราโยนนะ ดูตอนเราโยนนะ ตีเบ็ด ดูสายคันเบ็ดดิ สวยป่ะ เป็นรุ้งเลยนะเว้ย สวยมากเลยครับผมนี่แล้วก็ดูซิมีอะไรใหม่ นี่หุยดูปลาใหม่ครับ นี่ ฉลามใหม่ 2 ตัวมา โอกาสได้1ใน2ล้าน5กับโอกาสได้1ใน 250K ไม่ยากเท่าไหร่ ก็ตามที่ผมแปลไปเมื่อกี้นะ นี่ครับ10ปลา1ปลา1ชนิดตามนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าจะเพิ่มค่า luck กับคันเบ็ดที่ราคาเกิน 300,000 เหรียญหรือว่าคันเบ็ดที่ราคาเกิน 300,000 หรือปะค่า luck เพิ่มขึ้นมานะครับผมใช่ปะถ้าราคาแพงๆอ่ะ luck มันเพิ่มขึ้นนะผมว่านะ อันนี้610ผมขอดูจากคลิปก็ไม่เอาดีกว่าผมว่าผมจำได้อยู่นะปกติมัน500กว่าใช่ปะนะมันขึ้นมา610เลยครับ มันขึ้นมาประมาณ50 luck ได้ป่ะเนี่ย พวกคันแพงๆเนี่ยผมสังเกตแล้วมัน luck มันเพิ่มโดดขึ้นมานะ เห็นไหม400 400%เนี่ยเพิ่ม luck มันเพิ่มขึ้นมานะเนี่ยสำหรับคันเบ็ดที่ราคาแพงๆอ่ะมันขึ้นมาเยอะเลยนะ แล้วก็อะไรวะนะ using it heavy higher luck higher luck ถ้าเราใช้อะไรวะ heavy higher luck ไปถึงไอ้ยาเหรอ and insole result in more cash above tier the silver luck machine was made multi ถ้าอันนี้ผมถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือถ้าเรามีค่า luck ไอ้พวกเนี้ย เราใช้ยาพวก luck อ่ะ หรือว่าพวกไอ้เนี้ยเนี่ยพวก boost silver luck เนี่ย หรือใช้ยาพวกเพิ่ม luck เนี่ย พวกเนี้ย ผมว่านะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มีโอกาสได้ปลาระดับ epic tier มากขึ้นครับ หรือว่าปลาระดับตำนานขึ้นไปมากขึ้นใช่ไหมอันนี้ถ้าผมแปลไม่ผิดก็น่าจะเป็นตามนั้นนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์100%นะ แต่คิดว่าผมน่าจะเป็นตามนั้นนะถ้าใครกดยาหรือกด silver luck เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ปลา tier ระดับ epic มากขึ้นนะครับผม แล้วก็เพิ่ม bobber มา 2 อันนะครับ Midnight and Chroma นะครับผม Midnight and Chroma เพิ่งผมซื้อไปแล้ว นี่ bobber ตัวนี้เป็นตัวมาใหม่อันนึงนะ นี่อันนี้มาใหม่นะครับผมเนี่ย luck 45%เนี่ย แล้วก็เพิ่ม EXP 4%นะครับอันตัวใหม่นะครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่ตามอย่างนี้ นี่ สวยป่ะ แหมเป็นลูกแก้วสีเขียวเด่นไหมสวยเนาะแล้วก็ Midnight and Chroma ทำไมวะมันมีอะไรเนี่ย Chroma กับ Midnight มันเพิ่มค่า luck มาหรือยังไงผมไม่อันนี้ผมไม่เข้าใจนะเพราะผมไม่เคยใช้เลยไม่เคยสังเกตใช้แต่นี่อย่างเดียว <laughs> ใช่ป่ะแก้ใหม่ใช่ป่ะเนี่ย add new bobber between midnight and chroma อันนี้ไม่เห็นมีอะไรมากมายไม่เห็นมีอะไรต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยแล้วก็ ใน item index fish ghost worm fish not showing up หมายอันนี้ผมไม่เข้าใจว่ะหมายถึงว่าถ้าเราตกปลาระดับ ghost worm ได้มันจะไม่มีใน ไอเทมนี้หรอ ใช่ป่ะมันจะไม่มีในไอเทมพวกนี้ป่ะวะมันจะไม่โชว์ป่ะ อันนี้ไม่เข้าใจนะแล้วก็นี่ครับปลาใหม่ผมตกมาเมื่อกี้นิดนึงผมลองตกมาหน่อยนึง ปลาใหม่นะครับนี่เกาะ Coral Deep เอาแมวปะการังนี่ Coral เห็นไหม Coral Reef นี่ เพิ่มปลามา10ชนิดนะครับผมเนี่ย นี่ตำนานก็มีดูน้ำหนักมัน น้ำหนักมันดู นี่ <laughs> นี่อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมแต่อันเนี้ยหนักจริง หนักจริงอันเนี้ยซึ่งคิดว่าตอนที่เราตกปลาระดับเนี่ย add cutscene when catching legendary เนี่ย mythic mythic เนี่ย and ความลับก็คือ ตำนานสีส้มตัวนี้ ตำนานสีส้มอย่างนี้ ตำนานสีแดงอย่างนี้ หรือความลับอย่างนี้มันจะมี cutscene ขึ้นมาให้เราเห็นจริงป่ะ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะประมาณนี้เลยที่เหลือก็แก้บั๊กทั่วไปนะครับไม่มีอะไรแล้วให้มีโค้ดด้วย โอเคประมาณนี้นะผม ก็สรุปให้สั้นๆประมาณนี้เดี๋ยวผมตกดูก่อนแล้วกันว่าเอ้ยมีอันนึงไม่หว่าลืมไปเมื่อกี้ exotic ใช่ป่ะ นี่ ขอเรา and 1 to exotic deep ก็คือไอที่เราตีบวกอ่ะมันมีปลาใหม่เพิ่มมาตัวหนึ่งป่ะ ไอเกาะลึกลับนี่ไงนี่ exotic deep นี่ครับ อะไรอะหายากอะ ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย เหมือนไส้เดือนเหมือนหนวดปลาหมึกยังไม่รู้เนี่ย <laughs> นี่ปลามาใหม่นะ โอเคมาใหม่นะผมไปล่าไอ้พวกนี้ก่อนเนี่ยไอ้พวกไอ้นี้เนี่ยไม่น่ายากเท่าไหร่แต่ไอ้สองตัวนี้น่ายากอยู่โอเคผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก่อนนะครับผมสรุปมาให้ฟังกันสั้นๆนะถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมบ๊ายบายและอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยล่ะแอบไปยืนตกปลาล่มๆก่อน ปึ๊บ ปล่อยเล่นเลย